อัยการสอบสวนก็ทำการสอบสวนใหม่ทั้งเพื่อไทยทั้งทักษิณแล้วก็ส่งไปเหมือนเดิม บอกว่า ไม่เข้าองค์ประกอบล้มล้างการปกครอง นั่นก็เลยเป็นประเด็นหลักทำให้อะไรฮะทราบไหมฮะทำให้ศาลรู้ว่า ใครเป็นคนสั่งไม่ฟ้อง นะ ใครที่อยู่ในอัยการสูงสุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตร นะครับเรื่องของทักษิณก็มีการถูกร้อง นะครับ ว่าล้มล้างการปกครองครอบงำพรรคการเมืองเกี่ยวข้องเรื่องของเกาะกูดเกี่ยวข้องเรื่องของครอบงำ6พรรคการเมือง นะครับแล้วก็อีกหลายๆคดีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะทักษิณเขาแสดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชอย่างไรในช่วงที่ผ่านมา
แต่วันนี้มันทำยากกว่าเมื่อก่อน เพราะหนึ่งกลไกข้าราชการใหญ่โตเทอะทะจากการที่มีการปฏิวัติและออกกฎหมายเฮงซวยไว้เยอะแยะ จริงๆมันไม่มีอะไรยากเลย ถ้าการเมืองไม่เฮงซวย ถ้าการเมืองเฮงซวยเมื่อไหร่นักการเมืองก็เฮงซวยตาม แต่ระหว่างที่ผมออกไปเขาสร้างกติกาเพื่อให้การเมืองมันเฮงซวยลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องเลิกดัดจริต ช่วงชีวิตนี้ เป็นช่วงชีวิตที่ผมมีความสุขมากที่สุดจะโดนร้องโดนเห่าหอนบ้าง โอ้ยธรรมดาพี่น้องเอ้ยไปวัดกลางคืนกลับบ้านเนี่ยตามมา หมามันก็เห่าหอนธรรมดาอย่าพยายามไปตีความว่ามันเห่าว่าไงวะ เฮ้ยกูไม่หล่อหรือไงมึงเห่ากูเนี่ยอย่าไปใส่ใจกับมันเห่าปล่อยมันเห่า หมา
เห็นคำปราศัยของคุณทักษิณ ในหลายเวทีที่จังหวัดอุดรธานี ผมคิดว่าสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เช่นตอนหนึ่ง พูดถึงประเทศไทยพัฒนาช้า ระวังจะเหมือนกับ คนลาวประเทศลาว การไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในลักษณะเช่นนี้ ผมคิดว่าเป็นการบูลลี่ ประเทศ บ้านใกล้เรือนเคียงกับเรา ซึ่งคุณทักษิณไม่ควรที่จะนำไปเปรียบเทียบ ทุกประเทศจะเป็นประเทศเล็กประเทศใหญ่เขาก็มีศักดิ์ศรี มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ควรจะหลีกเลี่ยง การพูดถึงนักการเมืองเฮงซวย ก็ต้องถามว่าคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งคนในครอบครัวชินวัตรเป็นนักการเมืองหรือเปล่า ถ้าเป็นนักการเมืองด้วยก็ ถ้าคุณว่านักการเมืองเฮงซวยคนในตระกูลของคุณก็เฮงซวยด้วย การบอกว่าประเทศพัฒนาช้าถอยหลังเข้าคลองก็ต้องถาม คุณเป็นรัฐบาล ที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีผลประโยชน์ทับซ้อน ทุจริตเชิงนโยบาย จนถูกรัฐประหารทำให้ประเทศไทยประชาธิปไตยถอยหลังเข้าคลอง คุณก็มีส่วนสำคัญ ผลการที่ คุณทักษิณ จะพูดถึงคนรากหญ้า คุณทักษิณได้ให้นโยบายประชานิยมกับคนรากหญ้าจนเสพติด นโยบายประชานิยม แจกเงินกันเป็นว่าเล่น คุณทักษิณเคยตำหนิว่ารัฐบาลที่แจกเงินคือรัฐบาลที่ปัญญาอ่อน แต่ว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็แจกเงินไปแล้วคนละ 10,000 บาท ล่าสุดคุณทักษิณก็ประกาศอีกว่าคน60 ปีขึ้นไปไม่ใช่กลุ่มเปราะบางก็จะแจกอีกคนละ 10,000 บาท ไอ้อย่างนี้เนี่ยเรียกว่า รัฐบาลปัญญาอ่อนหรือไม่ เป็นตอนสั้นๆตอนหนึ่งในการปราศัยบนเวทีหาเสียงผมหยิบยกขึ้นมาด้วยความห่วงใย ว่าถ้าหาก การพูดในลักษณะเช่นนี้แบบ กลอนพาไปหรือปากพาจน ก็จะอาจจะทำให้คุณทักษิณ โดนเหมือนกับคดี 112 ที่อยู่ในศาลอยู่ในขณะนี้ ฝากไว้เพราะว่าคุณทักษิณคือผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีใช้คำพูดที่สุภาพ ไม่ใช้คำแรง และก็ไม่เสียดสี พรรคการเมืองคู่แข่ง ซึ่งขออนุญาต ส่งสัญญาณ อบรมมารยาท ในฐานะที่เป็นนักการเมืองด้วยกันครับ
การเคลื่อนไหวของเขาก็มีทั้งคนทั้งชมมีคนทั้งด่าก็สารพัดเป็นเรื่องธรรมชาติฮะปรากฏว่าอัยการสูงสุด ก็ไม่รับดำเนินคดีทักษิณชินวัตรกับพรรคเพื่อไทย ล้มล้างการปกครองแล้วก็ส่งคำ ความคิดเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมผลการสอบสวนถ้อยคำของคู่ความซึ่งมีการสอบปากคำเพื่อไทยมีการสอบปากคำทักษิณไปแล้ว นะครับเมื่อ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาฮะปรากฏว่ากรณีเมื่อบ่ายวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายไพรัตน์ พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดฮะได้มีการลงนามถ้อยคำต่อ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับในประเด็นธีรยุทธสุวรรณเกษรผู้ร้อง ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กล่าวอ้างว่าทักษิณชินวัตรผู้ร้องที่ 1 และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่ 2 ร่วมกันกระทำการ ในการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งศาล รัฐธรรมนูญได้มีหนังสือแจ้งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบถึงการดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปแล้วว่าอย่างไร และรวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงใด โดยให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน ซึ่งเดิมมีรายงานว่าอัยการสูงสุดส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญมีข้อมูลการให้ปากคำทั้งฝั่งผู้ร้องและผู้ถูกร้องโดยในส่วนผู้ถูกร้องทราบว่าไม่มีการ สอบถ้อยคำทักษิณชินวัตรนะครับอย่างไรก็ตามมีรายงานเพิ่มเติมพบว่าวันดังกล่าววันที่ 8 นอกจากอัยการสูงสุดจะลงบันทึกถ้อยคำพยานทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ยังมีการแสดงความเห็นแจ้งไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าเรื่องนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์เรื่องของการล้มล้างการปกครองจึง นะ มีความเห็น มีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามคำร้องซึ่งเป็นไปตามความเห็นของคณะทำงานนะที่เสนอมายังอัยการสูงสุดก่อนหน้านี้ ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ระบุตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 บุคคลที่ใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุขมิได้ ผู้ใดทราบว่ามีการกระทำวรรคหนึ่ง ย่อมมีสิทธิ์ร้องต่ออัยการสูงสุด เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยสั่งการให้ยกเลิกการกระทำดังกล่าวได้ในกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่ง ไม่ดำเนินการตามที่ร้อง หรือไม่ดำเนินการภายใน 15 วัน นับตั้งแต่คำร้องของผู้ร้อง นะครับขอให้ยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้การดำเนินการมาตรการมาตรานี้ไม่กระเทือนต่อการดำเนินคดีอาญาผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเท่ากับว่าแม้อัยการสูงสุด มีมติไม่รับคำร้อง แต่ศาลรัฐธรรมนูญยังมีสิทธิ์และมีอำนาจในการจะพิจารณาต่อไป ประเด็นนี้ง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือ อัยการสั่งไม่ฟ้องแต่ต้น ก็นิ่งเฉย แล้วก็ปล่อยให้ผู้ร้อง ธีรยุทธสุวรรณเกษร ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีหนังสือมาถามอัยการสูงสุดว่าทำไม คุณถึงไม่ฟ้องคุณมีเจตนาอะไร นะครับเพราะรัฐธรรมนูญก็เขียนระบุไว้ชัดเจนฮะ ตามมาตรา 49 บัญญัติไว้ชัดเจน นะบุคคลมีสิทธิเสรีภาพ นะที่จะร้องต่ออัยการสูงสุด ถ้าพบการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และภายใน 15 วัน ถ้าอัยการสูงสุด นะครับไม่ รับคำร้อง ผู้ร้องนะครับสามารถไปร้องต่อไปฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ทำไมรัฐธรรมนูญเขียนแบบนี้เอาเจตนารมณ์ก่อน เพราะที่ผ่านมากระแสข่าวเรื่องถุงขนม จะเกี่ยวข้องกับตำรวจ เกี่ยวข้องกับอัยการ เยอะมากเลย จึงมีบทบัญญัติลักษณะดังกล่าว เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อให้สิทธิ์ ของประชาชน ในการที่จะเป็นพลเมืองดี มากขึ้น แต่ศาลเด็ดกว่านะฮะ ทำหนังสือไปถามอัยการสูงสุด ให้อัยการสูงสุดหรืออัยการเนี่ย ทำการสอบสวนถามสาเหตุอัยการสอบสวนก็ทำการสอบสวนใหม่ทั้งเพื่อไทยทั้งทักษิณแล้วก็ส่งไปเหมือนเดิม บอกว่า ไม่เข้าองค์ประกอบล้มล้างการปกครอง นั่นก็เลยเป็นประเด็นหลักทำให้อะไรให้ทราบไหมฮะทำให้ศาลรู้ว่า ใครเป็นคนสั่งไม่ฟ้อง นะ ใครที่อยู่ในอัยการสูงสุด นั่นก็คงจะเป็นเหตุหนึ่งจะด้วยเหตุด้วยกรณีใดก็แล้วแต่จะมีถุงขนมไม่มีถุงขนมก็แล้วแต่มันก็ทำให้ศาลรู้ประชาชนรู้สังคมรู้ นะครับ คดีนี้มันจะเป็นยังไงคดีนี้เนี่ยถ้าที่ผมทราบเนี่ยมันมีอยู่ 4-5 ประเด็น 1 ล้มล้างการปกครอง ครอบงำพรรคเพื่อไทย ครอบงำ6พรรคการเมืองเกี่ยวข้องเรื่องของเกาะกูด นะทั้งหมดเนี่ย ถูกฟ้อง ไปในคำฟ้อง นะครับ ที่ ผู้ร้องหรือผู้ฟ้องเนี่ย นะ โดยธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย ได้ส่งเรื่องนี้ให้ไปให้อัยการ อัยการก็ปล่อยเฉยก็เลยส่งผลให้ ศาลตั้งคำถามเรื่องนี้ นะครับกระบวนการเรื่องนี้สามารถทำยังไงได้บ้างก็ ศาลก็อาจจะยกคำร้องก็ได้ หรือรับคำร้องก็ได้ นะฮะแล้วก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้เป็นอำนาจของศาลหมดเลย นะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมันเข้าองค์ประกอบหรือเปล่า มันเข้าองค์ประกอบของอัยการที่ว่าควรยกคำร้องไหม หรือเข้าองค์ประกอบที่ว่า ควรจะดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไม่ ผมถามหน่อย ผมถามหุ้นส่วนเลยความรู้สึกของหุ้นส่วนคิดว่ามันควรจะรับคำร้องไม่รับคำร้องผิดหรือไม่ผิด อย่างไรลองแสดงความคิดเห็นหน่อย นะครับแต่ในคดีนี้จบหรือยังยังไม่จบฮะ ยังไม่จบ ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ ว่า go so big และผมก็ทราบก่อนหน้านี้แล้วว่ามีความพยายามวิ่งทุกวิถีทาง วิ่งทั้งข้างนอก วิ่งทั้งข้างใน นะครับแต่มีบางส่วนก็ยอมนะยอมไม่ทำให้เขาซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ที่แน่งานนี้ ศาลไม่ธรรมดา นะครับต้องการหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเหตุใดอย่างไรและใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง แน่นอนนะค่อนข้างจะมั่นใจในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงว่าสุดท้ายปลายทางงานนี้มีการเช็คบิน ผู้เกี่ยวข้องทั้งทางตรง และทางอ้อม นะครับและคดีนี้ทักษิณอาจจะรอดแต่ก็จะไปป๊อกในคดีข้างหน้านั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศกูมีไอ้พวกคนหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทยแผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมายที่ประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทยแผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมาย ที่ประเทศกูมีประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี